บทแผ่เมตตาแก่สัตว์ทุกจำพวก สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตา สัพเพจปุคลา สัพเพอัตตภาวปริยาปันนา สัพพาอิทิโย สัพเพปุริสา สัพเพอริยา สัพเพอนาริยา สัพเพเทวา สัพเพมนุสสา สัพเพวินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชชา อนิคาโหนตุ สุขีอัตตนังปริหารันตุ ขอสัตว์ทุกจำพวก ตั้งแต่เป็นกลสัตว์ที่มีชีวิต สัตว์ปรากฏเห็นชัด สัตว์ที่มีอัตภาพทั้งมวล หญิงชายพรหม พระอริยะปุถุชน เทวดามนุษย์ และอสูรทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่พยาบาท ไม่ลำบาก ไม่เดือดร้อน มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด